โอ้ยแต่ไม่มีแก๊งไหนกล้ามานะถ้ากูมาเนี่ย
ไม่เคยถึงยี่สิบห้าเลยนะเว้ยแก๊งเรา
ไม่มีแก๊งไหนก็
เป็นเรื่องปกติ มันคือธรรมชาติ
แล้วจอดอยู่ฝั่งนู้นเขาเรียกเหี้ยอะไรอ่ะไม่ใช่เรียกแก๊งเหรอ
เอาไหนวะ
เรียกอะไรอ่ะ
คนมาเชียร์พี่
เอาไงแจ็ค
อ๋อไอ้เหี้ยขวามือออกกูตาบอด
เออมากันเต็มเลยอ่ะ
ฟังนะไอ้ดอบลูกนี้ถ้าแพ้กูยุบแก๊ง
คงเส้นคงวาตั้งแต่ดาว
ยุบรอเลยไอ้เหี้ยถ้างั้นน่ะไปสภาเลยเปล่า
โอ้โหพี่บอสดูถูกจัด อาจจะชนะก็ได้นะพี่
หลอกกูพูดให้
พร้อมจะไปอยู่แล้ว
ไม่ไม่อันนี้ผมพูดเพื่อปลุกไฟ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ปลุกไฟเอาแพ้กูยุบแก๊ง
ชุบได้นะบนนั้นอ่ะ
นี่ถังขยะนี้ชุบได้นะถังขยะสีเนื้อเนื้อ
ไม่ใช่เรือเหรอพี่
อันนี้เล่นรีบต่อมอ
ไม่ต้องยุบก็ได้ซอเดี๋ยวพี่เคม
ไอซิกมี
พี่เทคโอเวอร์
ไอซิกมีกุญแจเท่าไหร่
มี
อะไรใครใครรีบเล่นรีบต่อมอเหี้ยอะไรใครใครเขารีบไปไหนวะ
มีสามพี่มีสาม
งานทำการเว้ย
ผมไป set job แล้วผมกดใช้ให้พี่
ไม่เล่นได้ไหมหมดหมดเวลาแล้วเก็บเก็บแม่งเลยอะ
เออผมรอเก็บอยู่
มาแล้วมาแล้วมา
มามามายืนมายืนมามายืนนี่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 ฟังนะ เราจะไม่เราจะไม่ขึ้นเนินนะเว้ยเราจะเล่นแค่ตรงถนนนะโอเคป่ะตรงตรงไอ้ตรงกล่องอะแค่นี้พอมึงมองกูเป็นหลักตามมาดิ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 ลงมาลงมา ชุบชุบเอาให้ร้อยนะชุบกันกันด้วยนะ
ชุบต้อง
เอาไปไปเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
มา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 
ตายตาย
ตาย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 หนึ่ง
แยกอย่าเล่นแยกอย่าเล่นแยก
มาตรงกลางเยอะมาตรงกลาง
พี่แจ็คตายพี่แจ็คตายพี่แจ็คตายตายไหมตายอีก
ชุบหน่อยไปชุบหน่อยผมไป
ปิดดิปิดดิไอ้เจคอบเจคอบมาปิดดิเจคอบ
ไอ้ปิดชุบดิปิดปิดชุบแล้วปิดปิดชุบแล้ว
เขาเขาตีเองสวยสวยเขา
ไปชุบไปชุบ
ตายตาย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ปิดชุบมาเดินหน่อยฮัลโหลสวยพี่แจ็คชุบไปปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อย
ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
บูทไปบูทไปน้องบูทไปบูทเบิร์ดเลยเบิร์ดเลยสวยโอ้เล่นกันดีจัดคืนไวจัดเลย
ไม่ได้เล่นเลย
อ๋อเฮียดีเลยไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวไปเชฟแล้ว
หมดแล้วสองคนพอหมดแล้วหมดแล้ว
ใครไม่ทำอะไรรีวอลด้วยใครไม่ทำอะไรรีวอลด้วยใครไม่ทำอะไรรีวอลด้วยบอกเพื่อนคอด้วย
ยืนนิ่งๆกับรีวอลไปเลยน้อง
รีวอลรีวอล
ยืนให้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 
รีวอลรีวอล
ตา
ตาย
มาเทียบเทียบมันถีบไม่ได้มันต้องเตะโซมมันเป็นเนินแจ็คทำไร
หมดแล้ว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 
เขาวอลด้วยเขาวอลด้วยเขาวอลด้วย
โอ้ยเฮียอดอดไปอยู่ เจ เค เลยสัตว์ไม่น่าชนะเลยรู้งี้น่าจะโยนตีเพื่อนแม่งเลยดีกว่า
อย่างรันอะตอมอเลยได้ไหมอะตรงเนี้ย
ขาดสองขาดสองเข้าวอหน่อยขาดสอง
ดูรีบเนาะ
โอ้ทุระเยอะทุระเยอะ
ไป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 
เวลาเป็นเงินเป็นทองมากเลยเนาะตอมอตรงนี้เลยเหรอ
ได้เลยไปไปตมตรงนี้
แทงแทงแทงพี่แทงเอาไปผมไปปล่อยแล้วผมจะไป
เออมึงแทงไอ้แจ็คแล้วเอาไปปล่อยอะไรเนี่ยให้ลูกชายสุดที่รักของแก้วหัวแหวนมึงอะ คนดิคนดิของในตัวมันเยอะจัดเลยนะเงินเป็นสิบล้านอะ
สวยสวยอดยุบเลยอดยุบเลยสวยสวย
เออเงินในตัวมันเป็นสิบล้านกูเพิ่งกิบให้มันไป
ผมเปิดสวยไหมพี่ชาย
อ่ะกูไม่ได้มองเลย
ผมเปิดพี่จีตายไม่ได้หมด
ชื่อก่อนอย่าเพิ่งไปเช็คชื่อชิเร็วต่อแถว
มาครับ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 
เลยไปไหน
เอาจริงๆผมเช็คไปแล้วนะพี่หลำ
เอาเหรอ
เช็คไปแล้วก็แยกย้ายกันนะ
เช็คตอนไหนอะ
ในวอลก็ได้มั้งพี่
อืม
ในวอลมายี่สิบครบหมดเลย
มันมันน่าจะรู้อยู่แล้วว่าขาดใครบ้างอะห้าคนอะ
พี่รวยไปไหนไม่รู้เนี่ยอุ่น
พี่รวยไปไหนวะ
น้ำท่วมแล้วหรือเปล่า
ฮัลโหลเพื่อนออน
ครับผม
อยู่ไหนเพื่อน กูไปด้วยดิ
ถ้าไปเจอเคสน่าต้องอยู่ยาวติดใจอาจอยู่ถาวรครับ
อีทอีทแหลกอีทแหลก
ไปบ้างคันนี้คันนี้คันนี้เพื่อน
ซอโอคอนเน่
คันนี้เพื่อน
มันเป็นอะไรก็ อยู่ดีๆเหมือนแบบตัวค้างไป
ครับผมครับ เรียกใคร
หน้าตาเหมือนกัน
เออไปเถอะไปเถอะ
พูดไปกันแหละใจก็อยากไปอยู่แต่ ไปอยู่แกแก ลุงแกต้องการคนรันร้อยเด้ ถูกปะล่ะเดี๋ยวไปอยู่กับแกเดี๋ยวเราไม่เต็มที่เดี๋ยวเราเกรงใจ อยู่เนี่ยเอาเอาเอาตรงนี้ให้รอดก่อนนะ ถ้าผมยังป่วยป่วยเป็นเป็นหายหายอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหไปอยู่กับเขาเดี๋ยวมาบ้างไม่มาบ้างล่ะ อีซอเลียวผ่านเลียวช้างอะดิ ถามหน่อยครับตระกูลเอ็ดคูเอ็ดคูเด้ง เปิดเทสตอนไหนโอ้ จ่ายสามพันเข้าได้เลยครับผม ไม่ต้องทงต้องเทสเลยครับขอขอแค่เราแบบต่านพอขอสุลต่านพอ หายดีเลยเหรอน้องพักผ่อนเยอะๆโอ้ได้ครับพี่ มันไม่เชิงหายหรอกแต่มัน มันมันไม่ได้เป็นง่อยครับพี่ มันมันยัง stream ได้อยู่ครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบโหหกเจ็ดชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเท่าที่ไหวครับ ถึงร้องเพลงมากเพราะมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณที่บอกครับ เป็นประโยชน์มากๆเลย แพงกว่าตระกูลวินเทอร์เอ้าแล้วแต่จะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้าเดี๋ยไม่ง้อเดี๋ยไม่ได้ง้อนะ ตั้งสูงๆไว้จะได้ไม่ต้องมีใครเข้าไง ไปหาอาจารย์ดีกว่า โอ้ขอบคุณครับพี่ชายโอ้ยหายป่วยเลยมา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 เฮียมา หายป่วยละ หลันร้อยไว้เรา ป่วยเปื่อยอะไรไรละว่ะ เล่นเกมดีกว่า <laughs> ขอบคุณนะครับพี่ชาย อ่าตอนนี้เหมือนสมาชิกจะเหมือนจะสี่พันแล้วนะ ขึ้นมาจาก สองพันอ่ะเป็น สี่พันอ่ะ <laughs> ผมนี่อึ่งเลย เออได้ค่ายาแล้วโอ้โหแต่ไปส่องกล้องหมด หมดไปเป็นหมื่นเลยครับ ทุกวันนี้ อ่าเหมือนหาตังค์มารักษาตัวเองอ่ะจริงๆยังไงก็พักผ่อนเยอะๆสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญครับพี่ชาย
ไอ้นี่เลยไหมวันนี้
จริงๆน้องก็พักผ่อนมาเยอะแล้วแหละก็เลยอยาก
ยังไม่ค่อยทำยังไม่
คิดถึงทุกคนด้วยก็เลย อยู่มันมันไม่มีอะไรทำอ่ะ คือพอมันไม่ได้ stream อ่ะ ผมก็ ไม่รู้ทำอะไรอ่ะไม่รู้คุยกับใครด้วย คุยกับเมียก็ไม่ได้เมียแม่งก็ stream ก็เหงาอ่ะเออ เรายังมันก็ยังพอไหวอ่ะ มันก็แบบโอ้โหไม่ได้เป็นงงเป็นง่อยแล้วไหวก็อ่ะ stream